ผมมีของลงเป็นหมื่นเซตอะลงได้เรื่อยๆอะ
โอ้มาเลย
มันไม่มันเลยว่ะกอเหล็กเนี่ย
หลังหลังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมา แล้วผมกับผมเว้ย ตาย โอเคสวยเอ้ยมันมา เราเรามันขึ้นไปเรามันขึ้นไปเฮีย สวยเฮียเวอร์เวอร์เวอร์ ไหนอะไหนอะไหนอะ เวอร์เวอร์โอเค เรียกคาดูไว้หนึ่งคาดูพี่ ไปหนึ่ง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  เออผมตั้งข้างหลังให้
รับตีดิแขนกูอะเพื่อนกูเล่นด้วย
แล้วมันยิงแตก
อะไรเพื่อน
เอ้ยกูตกกูตกตายหนึ่ง ตายสอง เออ มันมามันมาเข้ามาเข้ามาเว้ยเข้ามาเว้ย ขอรู้ก่อนขอรู้ก่อนโอ้ แววเลย
โอ้ยพระอินทร์เพื่อนเมื่อกี้มึง กูเลี้ยงหัวมึงเต็มๆเลย
ตึกในตึกในตึกในตึก เวอร์ ดูอยู่ดูอยู่ เจ็บเจ็บ
หลอนเลยเชื่อกู
มันโดดมันโดด เจ็บ ครบอยู่ครบว่ามีไอ้ครบว่ามี เฮ้ยถอยมาเอ้ยถอยมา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 เฮ้ยตรงนี้มาโอ้ ข้างบนมาบนมาช่วยหน่อย เอ้ยเอ้ยผมมืดมืดตึ๊บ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 ไอ้เหี้ย ตายตาย ผมว่าเราควรขึ้นว่ะพี่ โอ้ย โอเค
ไออินมึงไหวไหมสามตัว
เออเยอะเกิน
ไหวไหมเมื่อกี้
เอาละเอาละ ผม พี่พี่ดูพี่ดูทางขึ้นแล้วเออผมดู เออผมดูฝั่งนี้อยู่แบบแบบทางขึ้นผมนะพี่ดูพี่ดูพี่ดูทางขึ้นนั่นแหละ โอ้เจ็บไอ้เหี้ยเข้าตัวควย ตายหนึ่ง สวยเวอร์ เวอร์มากพี่ดูตังขึ้นแล้วนะมันมาเดี๋ยวผมช่วย
มีตี้ไหมครับหาตี้ครับ
เออ ไปเดี๋ยวผมช่วยเองมันมา ถ้ากลับแต่ที่ยังมีผมไม่มีใครทำร้ายพี่ได้เว้ย มาแล้ว สวยเวอร์
โทรมาเพื่อนเอ้ยพวกอินแล้วอ่ะ
มาแล้ว เฮ้ยกูตายหวยพลาดจัด สวย สวย เก็บสไนไว้ก่อนเวอร์มากเวอร์มาก อะไรมาฟักเตอร์ ยังสวย หมายถึงคุยอ๋อ อ๋อมันมากันอีกแล้วว่าโบยเฮีย มาแล้วมันมาอีกแล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาสวยเวอร์ ไป ไป แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนะบนอะ ตาย อะไรมาสวยพี่ชาย เออ พี่อยู่ตรงนี้ไปนึงไปนึงไปนึง พี่อยู่ตรงนี้นะ เพื่อนตรงไหนแล้ววะ เฮ้ยมันมาโอ้กูตายชัวร์ร้อยเฮ้ยโทษที มันเก็บจะไหนวิ่งเว้ยเฮียข้างล่างอะ พี่ไม่ต้องลงไปเดี๋ยวผมจัดการแม่งเอง ตาย ควยพาทนายกูไม่รอดเฮียกำลังวิ่งไป ได้คืนได้คืน โอ้